สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมมีคนบอกมาว่าอยากจะดูพระกริ่งเชียงตุงนะ วันนี้ผมก็จะเอามาแนะนำกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยเอามาแนะนำกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ น่าจะนานแล้ว เดี๋ยวผมแกะให้ดูพระมันอยู่ในตลับนะ ถ้าตอนที่เรามีของเนี่ยมันก็ยังมาดู เอามาแนะนำกันได้นะ พระกิ่งเชียงตุงเนี่ยนะครับจัดสร้างเมื่อปี 2486 นะครับ เพื่อแจกให้แก่คณะสงฆ์ ที่จะไป เผยแพร่พระศาสนาที่รัฐฉานเชียงตุงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะจำนวนการสร้างน่าจะ108 องค์นะครับสำหรับพระกิ่งเชียงตุง ถือว่าเป็นพระกิ่งรุ่นสุดท้าย ของสมเด็จพระสังฆราชแพนะครับผม108 องค์ กรรมวิธีเนี่ยเป็นลักษณะเป็นการชักเม็ดกิ่งในตัวนะคือตามแบบฉบับของวัดสุทัศน์เลยนะครับเป็นแม่พิมพ์กิ่งใหญ่นะครับ เห็นไหม ลักษณะเขาจะองค์ใหญ่มากเป็นแม่พิมพ์กิ่งใหญ่นะครับนี่ที่ผมบอกว่าเป็นลักษณะของการชักเม็ดกิ่งในตัวเห็นไหมจะมี2รูนะครับ อุดใหญ่ใกล้บัวเห็นไหมครับ แล้วก็ เนื้อหาวันนะเนี่ยจะเป็น ของชนวนพวกพระกิ่งรุ่นเก่าๆนะไม่ว่าจะเป็นของปี82ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเอามาหล่อหลอมรวมๆกันนะครับผม คือถ้านึกไม่ออกก็จะเป็นวรรณะเดียวกันกับอินโดจีนอ่ะ เขาจะเป็นเหลืองไพรแต่ ภาษาเซียนรุ่นเก่าเขาจะเรียกเหลืองไพรอุดใหญ่ใกล้บัว เห็นไหมครับ มีเขาจะคือต้องบอกก่อนนะเราต้องแม่นแม่พิมพ์นะครับแม่นแม่พิมพ์แม่นเนื้อในการจดจำพระกิ่งของวัดสุทัศน์เนี่ยเพราะว่า แม่พิมพ์เนี่ยเขาจะซ้ำๆกันหลายๆรุ่นน่ะต้อง อันนี้ต้องมีความชำนาญแล้วก็ต้องได้เห็นพระบ่อยๆนะครับ นี่ อันเนี้ยคือพระกิ่งเชียงตุงเห็นไหมครับเนื้อหาวันนะเขาจะเหลืองเขียวๆเหลืองอมเขียวเหมือนอินโดจีนเลยนะครับ ไม่ได้เหลืองขาวนะเหลืองเขียวเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ จดจำพิมพ์จดจำทรงเนื้อหาวันนะ ให้แม่นๆนะครับ เพราะว่ามีหลายรุ่นหลายแม่พิมพ์หลายรุ่นที่เอาแม่พิมพ์เนี้ย เอามาทำเอามา หล่อ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย พระกิ่งเชียงตุงเนี่ย เขาจะมีโค้ดเห็นไหมจะเป็นโค้ดแคปซูล นี่ เห็นไหมครับจะเป็นโค้ดเหมือนโค้ดตัว O แต่ว่าวงลีลีอ่ะ เราเรียกกันว่าโค้ดแคปซูลนะ เห็นไหมครับ โค้ดนี้ก็ตอกตั้งแต่พระกิ่งน้ำท่วมมานะ นี่ เห็นไหมครับ นี่แล้วก็มาดูรูเจาะ เห็นไหมครับนี่ จะมีสองข้างนะครับในการ คานเม็ดกิ่ง นี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ใต้ฐานบางองค์ก็มีจานนะบางองค์ก็ไม่มีอันนี้ไม่ใช่สาระนะครับ จดจำแม่พิมพ์ให้แม่นๆนะครับเนี่ย อันนี้เราเรียกกันว่าพระกริ่งเชียงตุงนะครับจัดสร้างเมื่อปี 2486 จำนวน 108 องค์นะครับ เห็นไหม